สวัสดีครับ พบพ้อกันกับช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ พาเจ้าเพชรหนองท่มออกมาครับ มื้อนี้ช่วง 3 โมงแลงครับ ใส่เพิ่นไว้นี่ครับนี่ เขาเจ้าก็เกี่ยวข้าวอยู่ใกล้ๆ นี่ละ ทางนี้ก็เกี่ยว เป็นนกเสียงกลางครับ นี่ ต้นนี้ครับ ต้นละเล่าครับ ลงจากมาต้นดู่นี่ก็บินเข้าร่วมครับ เสียงคู่ใส่กันสามยกสี่ยกแล้วก็คือยังเงียบครับ ผมมานั่งลี้อยู่โพน เทิงโพนพี้ครับ เอ้า ถุงเขียวก็อยู่รถคือเก่าละ สไตล์บ่ถือมานำ นี่มานั่งลี้อยู่เทิงโพนเขาเจ้าพี้ครับ เทิงโพน เอา เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ พี่น้อง มานั่งลี้อยู่เทิงโพนนี่ครับ ล็อกนี่เขาเจ้าเกี่ยวแล้วแล้วครับนี่ เอารถเกี่ยว แต่ว่าคนเกี่ยวอยู่พุ้น กับอยู่พุ้น กับอยู่นี่ มาใส่อยู่เคิ่งครับ เสียงเงียบไหมครับ เจ้าเพชรหนองท่ม คันแม่นมันถืกนี่ก็ โอ้ย ลืมถุงเขียวก็เอาถุงเขียวมานำอีกแล้ว เป็นนกเสียงกลาง แม่นโตเสียงกลางคารมได้แม่ คันแม่นมันเหยียบอีหลีก็ได้ครับ ใส่แขนเสื้อไปคือเก่าเลยเด้อบาดนี้ คันแม่นมันถืกเนาะ โอ้ เว้าเข้าข้างเจ้าของไว้ก่อนครับ <laughs> เห็นนกเข้าร่วมต้นแล้วก็เว้าเข้าข้างตั๊ว เสียงมันเงียบไหมเนาะ โอ้ อยู่เทิงต้น ต้นนี้ก็มีครับนี่ บินไปแล้วสองตัว ห่วย แม่นบ่น้อบาด โอ้ เรียบร้อยอีหลีครับ ดิ้นตับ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 อยู่เทิงนี่ เนี่ยครับ โอ้ มาแล้ว มาแล้วครับบาดนี้ บ่เมบเอเลดบ่บาดนี้ คือได้ยากได้ซ่าแท้ โพดโพเว้ย นั่น นี่อะครับ อยู่เทิงนี่พี่น้อง ได้ยากได้ซ่าคักซะ ดิ้นตับตับแม่นโต เฮียกโลกขัด เฮียกโลกขัดนี่แม่เนาะ คารมดีๆ เดี๋ยวเอาลงมาก่อนครับ นี่ครับผม เป็นนกขาวๆ นวลๆ ครับ เสียงกลางคู่ลากๆ เอา ขออนุญาตปลดก่อนเด้อพี่น้อง นี่ครับ เจ้าเพชรหนองท่มครับ แคะเพิ่นนี่ เอา ใส่แขนเสื้อคือเก่าครับบาดนี้ ยังสิออกไปหารถ ก็เดี๋ยวขึ้นอีกจักไม้อยู่ดอก หาที่ฟุกอีกครับ เอาพี่น้อง เอาขอดใส่ผ้าขาวม้านี่แหละครับ เห็นแต่หัวพ่อวออยู่นี่ <laughs> โอ้ย บ่ได้ถือมานำเนาะ ถุงเขียวก็ได้ พู้น ถุงเขียวไปพุ้น ไว้พุ้นครับพุ้น จอดอยู่ทางแดงพุ้น โอ้ย เอาไปตามนี่แหละครับ ครับ บาดนี้ย้ายมาใส่กกขามครับ บาดนี้ครับ นี่ ไม้สองครับ ย้ายมาต้นขาม เพชรหนองท่มก็ว่อนๆ เลยครับ วางไม้เสา หาลุ้นอีกครับ จักบ่พอชั่วโมงดอกครับ ก็สิค่ำแล้ว เดี๋ยวออกไปหารถเอานกใส่ถุงเขียวก่อนครับ พี้ จอดรถไว้หนทางเขาเจ้าครับ พี้ ถุงเขียวก็อยู่พี้ โอ้ย เอานกใส่ถุงก่อนครับ เอาครับผม บาดนี้ เอาเข้าถุงแล้วครับ ใส่ถุงไว้แล้ว อุ่นใจแล้วบาดนี้ แม่นโตคารมดีๆ นั่นนะแม่ เสียงกลางครับ เดี๋ยวนี้ใส่ไว้พุ้นครับ กกขามพุ้นละ มีนกเสียงน้อยคู่ดีดีครับ เสียงน้อยๆ มันตีกันกับโตผมได้นี่ละ บ่มีโตย้าน บาดนี้มันก็ ผมใส่ไว้กกขามนั่นละ เอาลุ้นซ้ำค่ำครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่ติดตามช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ หวัดดีครับ